กอล์ฟ พิชญะฟาดเดือดพวกยกยอคู่รักสันเขื่อน กลายเป็นประเด็นดราม่ามายาวนานหลายวันติดต่อกัน จากกรณีอดีตพระกาโตะที่แอบไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสีกาสาว อีกทั้งยังแอบเอาเงินวัดจำนวนหลายแสนบาทออกไปใช้เพื่อหวังปิดข่าว เท่านั้นยังไม่พอ หลังสึกออกมาแล้วกลับมีคนบางกลุ่มไปให้แสง ให้ความสนใจ ประหนึ่งว่าเป็นไอดอลคนดัง แม้แต่ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังได้ขึ้นป้ายสามีกาโตะถูกเชิญมาร่วมงานร้องเพลงในงานนี้อีกด้วย จนถูกทัวร์ลงสนั่น เกี่ยวกับเรื่องนี้นักร้องหนุ่มกอล์ฟ พิชญะทนไม่ไหวออกมาโพสต์ตั้งคำถามกับคนในสังคมไทย ว่าเป็นอะไรกันไปหมด สมัยผมก้าวสู่วงการเป็นไอดอลหรือศิลปิน ผมซ้อมทุ่มเทอดหลับอดนอน ซ้อมร้องเพลง ซ้อมเต้น เอาเวลาหลังเลิกเรียน ทุ่มเทกับการกอบโกยทักษะ ไม่ได้ไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆ ซุ่มซ้อมเกินสามปีกว่าจะได้ออกอัลบั้มแรก แต่เพิ่งรู้ว่าทุกวันนี้แค่ขย่มกันในรถแถวเขื่อน ก็ได้แล้วหรอสังคมเป็นอะไรกัน ยกยอสิ่งผิดๆแล้วเด็กยุคใหม่จะคิดยังไง แบบทำอะไรก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟลุกดังมีงานหรอแบบนี้หรือเปล่า